สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้บิวเอางานมาฝากนะคะ แล้วก็ บิวเอางานสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำงานยังไม่เคยทำร้านอาหารนะคะ แล้วบิวก็สอบถามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับการ ย้ายร้านหรือเปลี่ยนร้านหรือว่าคนใหม่ที่มาจาก ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ภาษานะคะ แต่ละร้านบิวก็จะถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่เน้นภาษานะคะ มีหน้าที่ก็คือล้างจาน แล้วก็หั่นผักเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ล้างครัวนะคะ ก็อยู่แต่ในห้องครัวเนาะ ก็ บิวจะบอกทุกร้านนะคะว่าน้องไม่ได้ภาษานะคะ ว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยไม่ได้ภาษา ก็คือถ้ามีอะไรก็แจ้งบิวได้เลยเนาะ ทั้งเจ้าของร้านแล้วก็ทั้งน้องๆที่บิวส่งไปนะคะ ตอนนี้นะคะที่ งานนี้นะคะบิวจะบอกเฉพาะงานที่บิวส่งเองนะคะ ไม่ใช่งานออฟฟิศนะคะ ถ้างานออฟฟิศบิวจะแจ้งไปในแชทนะคะ ถ้าใครสอบถามเข้ามาเนาะ ถ้างานส่งเองเนี่ยบิวจะส่งเองนะคะแล้วถูกกว่านะคะ ราคาจะถูกกว่า ตอนนี้นะคะมีชินชอนนะคะ ต้องการ 4 คนเนาะ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีนะคะ 4 คนนะคะ 4 คน แต่ว่าไม่เอาผู้ชายทั้งหมดนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เขาจะเน้นผู้หญิงเนาะ ผู้ชาย 2 ผู้หญิง 2 ก็ได้นะคะ หรือว่า 2 คู่ผัวเมียก็ได้นะคะ คือบูบูเนาะ ชินชอนนะคะ เข้างานนะคะตี 5 ออก ตี 5 ออก 5 นะคะ เข้างาน 5 ออก 5 นะคะ หยุดเป็นร้านบุฟเฟ่ค่ะ แล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันแดงเนาะ เพราะว่าจะมีโรงงานเยอะนะคะ เขตชินชอนนะคะ ชินชอน ก็คืออยู่ติดกับร้านบิวเนาะ ใกล้ๆร้านบิว ละแวกร้านบิวเนาะ ชินชอนนะคะ อันนี้ถ้ามีปัญหาเอง ถ้ามีปัญหาหรือว่ายังไงเนี่ย ติดต่อมาหาบิวได้เลยเนาะ บิวจะประสานงานทุกอย่างเนาะ เกี่ยวกับ เข้าไม่ตรงเวลา หรือว่าเข้าเวลาไหน เงินเดือนออกเวลาไหนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกร้านบิวจะเน้นให้นะคะ บิวจะเน้นให้ว่าเงินเดือนต้องเข้าวันไหนออกวันนั้นเนาะ แล้วบิวจะจัดการให้เนาะ ให้ตรงกับวันที่เราเข้านะคะ ถ้าไม่ตรงเนี่ย ถ้าเขาเลทเนี่ย เขาต้องบอกเราล่วงหน้านะคะ เขาต้องแจ้งให้บิวเนาะ บิวจะได้แจ้งให้น้องๆที่บิวส่งไปเนาะ ส่วนฮามันซองนะคะ ฮามันซองบิวส่งเองนะคะ ไม่ใช่ของออฟฟิศเนาะ ฮามันซองอยู่ที่2,700,000นะคะ 2,700,000เป็นบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่เนี่ย เข้างานแต่ตี 5 ออก 6 นะคะ เข้างานตี 5 ออก 6 นะคะ ต้องการคู่ผัวเมียหนึ่งคู่นะคะ หนึ่งคู่เนาะ ต้องการคู่ผัวเมียหนึ่งคู่ ส่วนร้านของ คนที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเพียงเทคแล้วก็ ชองจูนะคะ ตอนนี้บิวยังไม่มีเข้ามานะคะ เพียงเทคชองจูนี่บิวจะโยนให้ออฟฟิศเนาะ บิวจะโยนให้ออฟฟิศ แล้วก็ตอนนี้มีที่เข้ามาก็คืออีชอนนะคะ อีชอน2,800,000นะคะ 2,800,000ไม่มีหน้าร้านนะคะ
2,600,000.
อีชอน อินชอน อันนี้ อินชอน อีชอน
인천.
อินชอน 있어 อีชอน 있어 อีตงเซง
진천도 있어?
เออ อินชอนอีชอนนะคะ อีชอนก็อยู่ใกล้ๆกับคังวันโดเนาะ อยู่ใกล้ๆคังวันโด แล้วก็คังวันโด อีชอน แล้วก็อึนจึงบุกหรือเปล่า น่าจะอยู่ใกล้ๆกันเนาะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ ไม่มีหน้าร้านนะคะ บอกเลยไม่มีหน้าร้าน ถ้าใครไปร้านนี้เนี่ย ไม่มีคนไทยนะคะ ไม่มีคนไทย ชินชอนก็ไม่มีคนไทยเนาะ ร้านอีชอนก็ไม่มีคนไทย อยู่ที่2,800,000นะคะ2,800,000 2,800,000นี่เข้างานตี 5ถ้าใครอยากสนใจอยากเข้าร้านนี้นะคะ บอกเลยเงินสูงมาก แล้วไม่มีหน้าร้านแล้วก็สบายมาก ไม่มีคนไทย ก็คือเราก็ทำงานของเราเลยล้างจานอย่างเดียว เช้ามาหั่นผัก หั่นกิมจิเอยตักตุกีเอยพวกนี้นะคะ แล้วก็ช่วยเขาล้างจาน แล้วก็หม้อไหตะไลปับทั้งหลายแหละเราก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยเนาะเข้างานตี 5ออก5 โมงเนาะถ้าเสร็จไวเนาะตี 5ออก5 โมง แล้วก็หยุดนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันแดงก็หยุดนะคะ นี่คือส่งโรงงานเฉพาะโรงงานเนาะก็จะหยุดตามโรงงานเนาะเงินเดือนบีจะระบุให้นะคะ ว่าให้บีจะคุยกับเจ้าของร้านให้นะคะ เข้าวันไหนออกวันนั้นเลยนะคะ เข้าวันไหนออกวันนั้นเลย แล้วก็ต่อไปนะคะ ร้านอินชอน อินชอนนี่เพิ่งโทรมาเมื่อกี้เลยนะคะ อินชอนเพิ่งโทรมาเมื่อกี้เลย อันนี้บิวทุกร้านนี่บิวส่งเองนะคะ บอกตรงนี้นะคะ ทุกร้านบิวส่งเอง ตอนนี้นะคะ 뷔페요? 이거 인천 뷔페?
뷔페. 어.
배달 있어?
어?
배달 있어요?
배달 있어.
어, 많이 있어? 손님.
아니, 아니. 배달만 한대, 배달만. 먹는 건 없어. 배달만.
아, 배달만요? 인천아?
응.
진짜요? 앞에 없어요?
어.
그냥 주방 อ๋อ แล้วก็ร้านอินชอนนะคะ อินชอนเพิ่งโทรมาเมื่อกี้นะคะ เป็นร้านเพื่อนเจ้านายบิวเนาะเป็นร้านเพื่อนเจ้านายบิว อันนี้บิวส่งเองนะคะ ราคาถูกกว่าไม่ใช่ออฟฟิศเนาะตัวนี้นะคะ เป็นบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่ข้าวกล่องส่งโรงงานโดยเฉพาะนะคะ ไม่มีหน้าร้านนะคะ ไม่มีหน้าร้าน หน้าที่คือล้างจาน หั่นผักเล็กน้อยเนาะ ยังพายังเพกชู ตักตุกีบูอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ยะละมูพวกนี้เนาะ หั่นผักพวกนี้ แล้วก็บางทีเราก็ได้ช่วยเขาทำชอนอะไรอย่างนี้นะคะเข้าตี 5ออก5นะคะ 왜 다섯 시부터 5시까지 이거 5시 6시부터 6시까지요?
초이스.
มีสองเวลานะคะ มีสองเวลา ถ้าอยากเข้าตี 5ออก5ก็ได้นะคะ เข้า6ออก6ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราต้องการนะคะว่าเราตื่นไม่ไหวเราบอกไปเลยว่าเราเนี่ยเราอยากเข้า6โมงนะ บิวก็จะบอกเจ้าของร้านว่า น้องจะเข้า6โมงออก6นะคะ ตัวเองก็ไปถึงร้านตัวเองก็ตื่นตี 5:30เข้า6ออก6เลยเนาะตามนี้นะคะ แล้วก็ได้2,600,000นะคะ2,600,000 이거 holiday 똑같아요?
One week one day.
One week one day 일요일
토요일 아니면 일요일.
아, 더 일요일 인해 있어?
월요일 일이 있어.
อ่า
Change. 응.
ที่อินชอนเนี่ยเขาให้เลือกวันหยุดด้วยนะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะเราจะหยุดวันเสาร์ก็ได้วันอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่เราต้องการ แต่วันอาทิตย์เนี่ยร้านเนี่ยก็จะมีข้าวกล่องส่งด้วย อาจจะมีน้อยเนาะอาจจะมีน้อยวันอาทิตย์นะคะมีเฉพาะฤดูร้อนหรือเปล่าอันนี้เราต้องถามอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วฤดูหนาวไม่ค่อยมีมีเฉพาะฤดูร้อนเนาะทุกร้านนะคะบุฟเฟ่ที่ส่งโรงงาน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฤดูร้อนเนี่ยโรงงานค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ลูกค้าแน่น แต่ร้านนี้ร้านอินชอนไม่มีนะคะ ไม่มีหน้าร้านนะคะ ร้านนี้ล้างจานอย่างเดียวเลย ไม่มีหน้าร้านนะล้างจานอย่างเดียวเลยไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากไปนะคะ1 เดือนหยุด4 วันนะคะ เสาร์ก็ได้วันอาทิตย์ก็ได้1 เดือนหยุด4 วัน เข้า5ออก5เข้า6ออก6แล้วแต่เราต้องการนะคะ2,600,000นะคะ2,600,000เป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวกล่องส่งโรงงานนะคะ อันนี้บิวส่งเองนะคะโอเคนะคะฮาวันซองบิวพูดแล้วเนาะฮาวันซองก็2,700,000เนาะ2,700,000ต้องการคู่ผัวเมียบิวพูดไปแล้วเนาะชินชอนต้องการ4 คนนะคะ ผู้ชายผู้หญิงก็ดีเนาะ4 คนนะคะชินชอน แล้วก็อีชอนนะคะ2,800,000นะคะ2,800,000ข้าวไม่มีหน้าร้านนะคะ มีเฉพาะข้าวกล่องส่ง แล้วก็อินชอนนะคะ2,600,000ไม่มีหน้าร้านนะคะ มีข้าวกล่องส่งอย่างเดียวสำหรับทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาษานะคะบิวจะระบุไว้ให้นะคะ ทุกร้านเนี่ยบิวถามมาหมดแล้วเนาะที่โทรมาวันนี้นะคะมิวถามหมดแล้วนะคะ ว่าไม่เน้นภาษานะคะ ไม่เน้นภาษา ให้เราใช้ภาษามือภาษาที่เรารู้จักได้เลย เราทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือว่าเราสื่อสารไปอะไรเงี้ยแรกๆบิวทำงานบิวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ภาษามือก็ได้ภาษาอะไรก็ได้ให้เขาชี้เลย ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนทำอะไรคะให้เขาทำให้ดูก่อนอย่างนี้ฮันบอลทออะไรอย่างนี้ฮันบอลทอไม่ใช่ <laughs> 어떻게 해요 อะไรถามแบบนี้นะคะ어떻게 해요 ถามแบบนี้ก็ได้เลยนะถ้าเราไม่รู้ภาษานะ หรือว่ามาถามพี่บิวก็ได้นะคะบิวก็ยินดีเนาะถ้าใครมีปัญหาอะไรก็แชทมาหาบิวได้เลยนะคะ เดี๋ยวบิวจะไลฟ์สดให้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้บิวด้วยนะคะ Beauty Maxi วันนี้ก็เอางานมาฝากทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย